สักลายมือไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็มากับแฟนนะฮะ
อือฮึ
มาแฟนบอกว่าให้มาสักลองดู
ลองดู
ที่มาวันที่20เดือนพฤศจิกายนนะ
อือฮึ
พอมาสักปุ๊บกลับไปก็ถูกหวยเลยที่โอนตังมาทำบุญ500นะฮะ
อือฮึ
พอเรามีปัญหาหรือว่าเราหาทางออกไม่ได้เพราะว่ารายจ่ายช่วงนี้เยอะมากเลย
ภาระเยอะ
รายเยอะมาก
ขอบคุณค่ะแล้วก็
ก็ไม่มีทางออกเพราะได้ทำงานก็โดนเบี้ยวโดนโกงมาเยอะ เราก็ไม่มีทางออก เราก็ยกมือไหว้สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่เรานับถือแล้วก็หัตถเศรษฐีในฝ่ามือของเราเนี่ยฮะ ขอให้ช่วยลูกผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยเถิดอย่างเงี้ย
อือฮึ
อยู่ดีๆเจ้านายก็บอกว่าเอ้ามาเอาตังค์ไปเลยไปจ่ายค่านู่นค่านี้
เจ้านายช่วยอุปถัมภ์
โอนเบิกล่วงหน้าอย่างเงี้ย
ให้ล่วงหน้าเองโดยที่เราไม่ต้องไปเบิก
ให้ล่วงหน้า ยังไม่ต้องไปเบิกเลย
เขาให้เอง
ขอให้เองโดยอัตโนมัติเลยฮะ โอนมาตี 3ตี 4
ฮะ
เฮ้ยตกใจ เฮ้ ว่าเอ๊ะไม่เคยปรากฏอย่างนี้มาก่อนเลยเราก็3 ครั้งนะฮะที่ปรากฏมาเนี่ย3 ครั้ง ว่าตัวนี้ค่าใช้จ่ายนี่เดือนนึงเป็นแสนนะ
อือฮึ
ไม่ได้จะจ่ายลูกน้อง ลูกน้องก็มีอยู่ 5-6 คน แล้วก็จ่ายค่าของซื้อวัสดุอะไรพวกนี้ด้วย
อือฮึ
ไม่มีทางออกเราก็ทุกครั้งเราก็จะตั้ง นั่งสมาธิแล้วก็ข
ขอบุญบารมีที่เรามีอยู่ด้วยเนาะ
อบุญบารมีที่เรามีอยู่ ว่าเราทำบุญอะไรมาบ้าง ก็ให้มาเกื้อหนุนให้เราผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วย
เวลาเราไม่ได้ลำบากคนเดียวเรามีภาระที่ลูกน้องอยู่มันเครียดเนาะเราต้องจ่ายเขา
ใช่ เพราะว่าลูก3 คนนะค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วก็
อือฮึ
รถผ่อน3 คัน
น้ำตาตาแดงนะคะเนี่ยมี
ภูมิใจฮะ
เขาดีใจไง
ดีใจ
สองคนผม
ไม่เคยคิดว่าจะได้เงิน
ดีใจจะได้มา
ไม่คิดว่าจะผ่านไปได้ดีขึ้น
ถามแฟนดูได้เลยรายจ่ายเยอะมากก็
เยอะค่ะพี่
แล้ว อยู่ๆคุยกันในรถเฮ้ยเขาน่าจะโอนเงินมาใช้หนี้เรานะ
นี่ถามแฟนดูไม่อันนี้ไม่ได้คุย
สักพักหนึ่งเขาโทรมา
ไม่ได้บอกเขาเลย
เรื่องลอย
ไม่ได้โทรหาพ่อมันน่าจะ
ไม่ได้บอก
คุยกันสองคน
โอนเงิน คุยกันสองคนเขาน่าจะโอนเงินมาให้เรานะ เราจะได้มีค่าใช้จ่ายเราจะได้จ่ายเขาไป
อือฮึ
อยู่เขาก็โทรมาว่าส่งหมายเลขบัญชีให้หน่อย
ลูกหนี้เหรอ
จะโอนตัง
คืนมาเท่าไหร่คะ
5,000
ก็ยังดีเนาะค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะก็ยินดีด้วยนะคะกับเรื่องราวดีๆแล้วถูกหวยไหมไม่
ใช่ใช่ ก็ถูกก็วันนั้นก็
ถูกด้วย
นี่จะถูกทุกงวด
ถูกนี่ถูก
แฟนที่จะถูกทุกงวดนะ
ถูก
คะก็แต่ว่าได้งานดี
วันนั้นที่สักแล้วไปแล้วก็ถูกทั้งสองคนเลยครับ
อือฮึ
ถูกทั้งสองคนเลย
ไม่เคยถูกอ่ะ
ไม่เคยถูกก็ถูกนะ
คือรู้สึกว่า
ของอย่างนี้
มีกำลังใจให้เราใช้ไปต่อ
ใช่
ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
งวดที่แล้วเลขลอตเตอรี่ 3 ใบ
อือฮึ
ผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่า
ได้ใต้ดินอีก
ใครแนะนำมาคะ
ลบหลู่
นี่
ก็แฟนแนะนำมา
แฟนแนะนำมา
พอมาปุ๊บ
อธิษฐาน
เอาไหนๆก็มาแล้ว
อยู่ในเพจไง
สัตว์ถุงทองเลยวันนี้
อ่ะถุงทองเลยนะ
ทั้งที่ไม่เคยมีตังค์ไม่เคยมีเยอะนะฮะ
หนูไม่ได้ชวนให้ลูกค้า
ว่ากัดฟันสู้นะฮะ
หนูจะไม่ได้ชวนให้ลูกค้าสักชุดไหนนะคะลูกค้าเลือกเองทั้งหมดนะคะ
ก็ วันนั้น อ่ะ
ใช่
ถ้าวันนั้นมา
ไหนๆมาก็
เนี่ยฉันมีตังค์แล้วนะ ไปกับฉันวะ ไปไหนโอ้ไปเถอะนะ ชวนเขามาแบบนี้ไม่ได้นั่นหรอก
นะคะ
ก็ตอนนี้ก็ทำงานไกลก็ รายจ่ายก็เยอะแล้วก็เนี่ยต้อง
ดีขึ้น
ก็ดีขึ้น คือผ่านอุปสรรคเป็นขั้นตอนไปนะฮะแต่เราไม่ขอเกินกำลังเราอยู่แล้ว
หนูจะบอกว่า ทุกคนน่ะเวลามีปัญหามันจะมีทางออกแต่มันจะออกมาในรูปแบบไหนโชคช่วยอุปถัมภ์ช่วยงานช่วยลูกหนี้เอาเงินมาช่วย
ใช่
มันจะมีของมันมาเรื่อยๆเงินจะหมดมันก็เข้าอันเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องความเชื่อเป็นต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่
บุญที่เราทำต่างวาระต่างกรรมต่างวาระทำบุญไว้เถิดไม่เห็นวันนี้เดี๋ยวสักวันหนึ่งบุญตรงนั้นจะหนุนนำชีวิตให้ดีขึ้น
ใช่เพราะเราก็เคยชอบทำบุญอยู่ด้วยฮะเพราะว่า
นะคะลูกค้าเขาจะใช้สมาธิในการอธิษฐานนะคะ
อ่า ใช่ใช่
สมาธิขั้นสูงของเขาเลยแหละอยู่กับตัวเองนะคะเพราะว่ามันฉันไม่ได้ไม่อธิษฐานไม่ได้ก็ผ่านมาได้นะคะยินดีด้วยนะคะขอให้รวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ใช่ใช่ครับผมครับ ครับผมครับผมคือคนเรา